วัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้ คนเก่าคนเดิมจ้า เบิ่งค่ะพี่น้องสาวแป๋มพามาต้มข้าวโพดจ้า ต้มข้าวโพดฝักใหญ่ๆนะคะ สีเหลืองอร่าม น่ากินมากเลย เป็นแม่นบ่ค่ะพี่น้องมึงบ่ น่ากินบ่ค่ะ นะคะ ฝักใหญ่ๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆด้วย นะคะพี่น้อง น่ากินบ่คะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวแป๋มพามาต้มข้าวโพดจ้า ได้ข้าวโพดมาจากซุปเปอร์มาร์ทจ้า เป็นยังไงคะ ต้มข้าวโพด ของเรา น่าอร่อยไหมคะ
สามชั่วโมง นะครับ ชั่วโมงเจ็ดเนี่ยผมให้ที่สามตัวนี้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภาษาอังกฤษนี่ต้องไปเปลี่ยนเราได้นะครับ ผมอาจจะเขียนผิดนะ K H O N K O R นี่ก็เปล่าโก้ตัวนี้ไม่รู้สะกดยังไง หรือว่าจะ คน K H O N คนโก K O โก อีกหน่อยช่องผมก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้อยู่ครับเป็นเครือข่าย เนี่ยสาวแปมไอแฮชแท็กข้างหน้าเนี่ยตัดออกไปแล้วเป็นตรงนี้ก็ได้เนี่ยสาวแปมคนโก้ภาษาอังกฤษแปมคนโก้โก้ตัวนี้น่าจะมี R นะ R C H ก็ได้นะ R C H หรือว่าจะเอาเป็นตัวเล็กหมดก็ได้